อ่ะสวัสดีพี่ๆที่น่ารักทุกท่านเลยสวัสดีสามมาเจอกันอีกแล้วนะกับน้องแอดมินครีมคนเดิมเนาะวันนี้จะมาให้ที่เด็ดบอลที่พี่ขาทั้งหมดสี่คู่เนี่ย อ่ะสี่คู่นี้นะคะจะเป็นบอลอ่ะ สี่คู่นี้จะเป็นบอลอ่ะกระชับมิตรนะทีมชาติเนาะ อ่ะอันนี้เป็นของวันที่ยี่สิบสองนะเดือนมีนานะพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะวันนี้จะมามาให้ทั้งหมดสี่คู่เนี่ยคู่แรกค่ะจะเป็นไนจีเรียเจอกับกานานะคะคู่ที่สองจะเป็นอาเซอร์ไบจานนะเจอกับมองโกเลียเนาะแล้วก็คู่ที่สามคุณพี่ขา เอลซัลวาดอร์นะคะเจอกับอาร์เจนตินาเนี่ยแล้วก็สเปนเจอกับโคลัมเบียเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูคู่แรกกันก่อนเลยจะพี่จ๋าคู่แรกเนี่ย ไนจีเรียเจอกับกานาเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูนัดล่าสุดของทางไนจีเรียกันบ้างเนี่ยสี่นัดล่าสุดของทางไนจีเรียนะคะก็แพ้ สองเนี่ยเสมอหนึ่งชนะหนึ่งเนี่ยอ่าชนะ อ่าก็ชนะแคเมรูนเนี่ย แล้วก็ไปเสมอกับ แองโกลาเนาะแล้วก็อ่าแพ้ให้กับ ไอเวอร์โคสเนี่ยไอวอรี่โคสเนี่ยแล้วก็อ่า นี่อีกละ สคูลเนี่ย อ่ะไอเป็นพูดผิดสิคุณพี่ไอเป็นพูดผิดนะ สี่นัดที่ผ่านมาพี่ค่ะก็ชนะสองนะเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเนี่ยชนะแองโก แองโกลาเนี่ยแล้วก็แคเมรูนเนาะแล้วก็มาเสมอกับแอฟริกาใต้เนี่ยแล้วก็มาแพ้ให้กับ ไอวอรี่โคสนะแอดมินพูดผิดนะต้องขออภัยด้วยนะเราเดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งกานาพี่ค่ะสี่นัดที่ผ่านมานะคะก็ เสมอสามแพ้หนึ่งเนี่ยเสมอกับ นามิเบียเนี่ยแล้วก็อ่าอียิปต์นะ โมซัมบิกเนี่ยแล้วก็มาแพ้ให้กับอ่า เคปเวิร์ดนะเคปเวิร์ดเนาะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันบ้างด้วยค่ะนัดล่าสุดเลยค่ะอ่ะสี่นัดล่าสุดแล้วกันเนาะที่ทั้งคู่เจอกันนะคะ สี่นัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันเนี่ยก็ มีเสมอกันอยู่หนึ่งครั้งสองครั้งเนี่ย แล้วก็อ่ากานาชนะหนึ่งครั้งแล้วก็ไนจีเรียชนะหนึ่งครั้งเนี่ย คู่นี้เนี่ยแอดมินว่าอ่า แอดมินให้ไปทางฝั่งอ่า ไนจีเรียแล้วกันเนี่ย แอดมินให้ไปทางฝั่งไนจีเรียนะหรือใครอยากจะใส่ต่ำก็ได้เป็นวิสาคู่นี้เนี่ยแอดมินว่าสกอร์ต่ำน่าจะมาเนี่ย อ่ะคู่ต่อไปไหมคะอาเซอร์ไบจานเนี่ยเจอกับมองโกเลียเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งอาเซอร์ไบจานก่อนนะสี่นัดที่ผ่านมาพี่ค่ะก็ ชนะสองแพ้สองนะชนะเอสโตเนียนี่ค่ะ แล้วก็สวีเดนนะแล้วก็มาแพ้ให้กับออสเตรเลียนะแล้วก็เบลเยียมเนาะเดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งมองโกเลียกันบ้างเนี่ยสี่นัดที่ผ่านมาเนี่ยก็ เสมอหนึ่งแพ้สามรวดเลยเนี่ย เสมอกับเลบานอนแล้วก็แพ้ให้กับวอ นูอาดูเนี่ยแล้วก็ อัฟกานิสถานนะสองครั้งนะ เดี๋ยวเรามาดูอ่านัดล่าสุดเนาะที่ทั้งคู่เจอกันบ้างเนี่ย อ่ะ คู่นี้พี่คะยังไม่เคยเจอกันนะคู่นี้นะ ยังไม่เคยเจอกันนะเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันดีไหมคะแต่ดูจากอ่า ผลงานของแต่ละทีมนะ แอดเป็นว่าอาเซอร์ไบจานนะน่าจะทำผลงานได้ดีกว่านะคุณพี่ คู่นี้ค่ะแอดเป็นให้ไปทางฝั่งอาเซอร์ไบจานนะ อ่ะต่อไปไหมคะ เอลซัลวาดอร์เนี่ยจะกับอาร์เจนตินาเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งอ่าเอลซัลวาดอร์กันก่อนเนี่ย อ่ะสี่นัดที่ผ่านมาค่ะพี่ค่ะสี่นัดที่ผ่านมาของทางฝั่งอ่าเอลซัลวาดอร์เนี่ยสี่นัดที่ผ่านมาก็เสมอสามและแพ้หนึ่งนะเสมอกับ คูราเซาเนี่ยแล้วก็อินเตอร์ไมอามี่เนี่ย แล้วก็อ่า โบนเนลเลอร์เนี่ยแล้วก็มาแพ้ให้กับอ่า คอสตาริกาเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งอ่าอาร์เจนตินากันบ้างเนี่ยสี่นัดที่ผ่านมาเนี่ยทางฝั่งอาร์เจนนะคะก็อ่า ชนะสามแพ้หนึ่งนะชนะ ปาร์กไวนะ แล้วก็เปรูเนี่ยแล้วก็อ่าบราซิลเนาะแล้วก็มาแพ้ให้กับอุรุกวัยนะคะ เรามาดูนัดล่าสุดที่ที่ทั้งคู่เจอกันบ้างพี่ค่ะนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันแล้วก็เจอกันเมื่อวันที่ยี่สิบเก้านะเดือนสามโอ้โหปีสองพันสิบห้าของพี่นานมากนะคะก็จะเป็นทางฝั่งอาร์เจนตินานะที่ชนะอ่าเอลซัลวาดอร์นะมาได้เนาะสองประตูต่อศูนย์นะ คุณยินดูจากผลงานแล้วพี่ค่ะแอดมินให้ไปทางฝั่งอาร์เจนตินาเนี่ย ใครอยากตามก็ตามใครอยากสวนไม่ว่ากันคุณคุณพี่สา อ่ะคู่ต่อไปคู่สุดท้ายนะสเปนเจอกับโคลัมเบียเนี่ย คู่สุดท้ายของวันนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งสเปนกันก่อนนะ สี่นัดล่าสุดของทางฝั่งสเปนก็ชนะรวดเลยนะชนะสกอตแลนด์นะนอร์เวย์ไซปรัสนะแล้วก็จอร์เจียเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งโคลัมเบียกันบ้างเนี่ยสี่นัดที่ผ่านมาเนี่ยก็ชนะสี่รวดเหมือนกันนะ ชนะบราซิลนะ ปารากวัยนะแล้วก็ เวเนซุเอลาเนี่ยแล้วก็เม็กซิโกเนาะ เดี๋ยวเรามาดูนัดล่าสุดที่ค่ะที่ทั้งคู่เจอกันนะนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะก็ ก็จบไปเสมอพี่ค่ะจบเสมอนะสองประตูต่อสองนะเคยเจอกันนะสองครั้งนะเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด กับ สองพันสิบเจ็ด นะปี สองพันสิบเจ็ด ก็จะเป็น ทางฝั่งเออ ปี สองพันสิบเอ็ด นะก็จะเป็นทางฝั่งสเปนนะที่เอาชนะโคลัมเบียนะหนึ่งประตูต่อศูนย์นะปี สองพันสิบเจ็ด ก็เสมอกัน สองสอง พี่ คู่นี้นะสูสีเลยนะ คู่นี้สูสีเลยนะแอดมินว่าเนี่ย เดี๋ยวมาดูตารางสิอยู่ที่เท่าไหร่กันบ้างเนี่ย อ่ะไม่มี แอดมินหาบอพ่อนะ อ่ะ ดูจากผลงานวันที่ผ่านมาคู่นี้เป็นว่าสูสีนะอาจจะจบที่ สกอร์เสมอก็ได้นะ คู่นี้แอดมินให้ไปทางฝั่งอ่า สเปนแล้วกันพี่ คู่นี้แอดมินให้สเปนนะ หรือใครจะใส่ต่ำก็ได้นะ แอดมินว่าน่าจะต่ำนะสูสีกันแบบนี้เนี่ย อ่ะก็จบไปแล้วนะคะจบไปแล้วเนาะสำหรับการให้ทีเด็ดบอลวันนี้เนาะแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe นะให้ช่อง YouTube น้องแอดมินด้วยนะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะพี่ค่ะแอดมินขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีค่ะ